สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดี ในวันพระนะคะ เมื่อกี้ถ่ายรูป ถ่ายไม่ทันคลิปที่พวกเจ้าไปยก เนี่ย สวัสดีไพรสอนสวัสดีหมูแบรนด์นะถอยนั่งก็พอ <laughs> วันนี้ หมูยังไม่ได้ทำบุญให้คุณตาใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนั้น วันที่ทำบุญให้คุณตาหมูไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
หมูไปไหน
ไปโรงเรียน
ไปทำอะไร
ไปเรียน
วันนี้ทำบุญหรือยังอุทิศให้ตาหรือยัง
อุทิศแล้ว
ตอนนี้ก็ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พระอาจารย์ก็ได้สวดให้แล้วเนาะเดี๋ยวเรารอเอาอันนี้คือไปให้คุณตา
ไปว่างอยู่นู่น
ไปวางอยู่ที่หลุม ฝังศพคุณตานะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ในวัดกันนะคะ ทำพิธีทุกอย่างเสร็จแล้ว พระคุณเจ้าก็กำลัง เรียกอะไรนะ พิจารณาใช่ไหม พิจารณา อาหารนะคะ เมื่อกี้
เดี๋ยวเรารอกรวดน้ำนะครับ
เรากรวดน้ำ คือเราทำบุญถวายซองเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้คือ ลืมถ่ายคลิปไป <laughs> ลืมถ่ายคลิป เจ้า ปล่อยแกยิงซะละ
เก่งนะ
เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่ง
นะ
โอ้เจ้าละ
เอาไปมันแกยิงเลย
ขอเวลาแจ้งอะไรสักหน่อยหนึ่ง
อ๋อพระคุณเจ้าจะแจ้ง
ที่มองเห็นเนี่ยคือพระที่มาที่นี่นะครับ ก็จะให้ท่านเรียนว่าจะอยู่ที่นี่หรือว่าจะกลับไปที่เดิม ก็ขอกราบนิมนต์อาราธนาทุกรูปนะครับช่วยแจ้งให้โยมทราบอีกทีนะครับ
นะเดี๋ยวเราค่อยไป พาหมูไปที่หลุมฝังศพคุณตาเลยนะคะ
ยะถาวาริวะหาปูรา
สาธุเด้
โอ้เนี่ยธงชัย
ปาริปุเรน
อพ่อใหญ่
เอ้ย
ติสาคารัง
ธงชัยเอ้ยมารับบุญ
เจ้าว่าบุญกัน
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป
กุศลเด้อนี่ลูกหลานทำบุญไปให้แล้วนี่
ใหญ่
กัป
มี
เด้อแน่
ปติ
ทุกข์ให้พ้นจากทุกข์มีสุขขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไปเด้
อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ
อ
ที่ดีใหญ่เด้อแน่
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโช
ตั้งใจ ตั้งใจว่าบุญกันวางแล้วเด้อ มีกินกับเมื่อใหญ่เอ้ยแน่
ติระโสยะถา
สมบูรณ์ข้าเจ้าเราอยู่เย็นเป็นสุขเด้อใหญ่เด้อ
จันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันต โยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม
อ๋อ
วัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังอัฏฐาสิเมอากาสิเม
เด้อไงเด้อใน
ติมิ
เอาผ้า
จะรับ
ตา
มาเช็ด
เด้อใน
สขาจะเมเปตานัง้
เจ้าบอกคนยอดแล ว
ทักขินังทัตถาปุเปกตมนุสรังนหิโรนังวาโสกุ
การ เรา เราจะน้อยเจ้า ว่าจะว่า เจ้าเด้ อในใน
วายาวะยาปริเทวนา
น้อง เด้อ
นตังเปตานมัฏฐายะเอวังติทันติยาตโยอายัมจะโค
เจ้าเจ้า นี่ นี่ เจ้า เจ้าเด้อแน่
ทักขินาทินนาสังกังอิสุปฏิทิตาติกรัตตังหิตายะสถานโสอุปกัปปติโสยติธรรมโมจะอายังอิทัสสิโตเปตานะพุทธาจักตา
มา เจ้า
เดี๋ยวพิธีด้านในเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ
ปุรา
นำ อาหารนะคะ ที่พระอาจารย์ได้สวดเรียบร้อยแล้ว
โอ้ดีมาเลยเนาะ
เดี๋ยวตามมาหมูก่อน หมู มานี่ก่อนเร็วๆขับรถจักรยานมา
ขับรถไปเลยจักรยานมา
โอ้ ต้นโพนี่โตเร็วมาก ถาดมันอ่อนใช่ไหม
น้ำมันก็เลยไหลเต็มเลยครับ
ตรงนี้ก็ร่มรื่นมากแล้วนะคะนี่ เมื่อก่อนต้นเล็กๆต้นไม้โตเร็วมาก วัดนี้นี่ วัดป่าหนองพยอมนี่คือก่อตั้ง พร้อมกับที่เรามาอยู่ โครงการเนาะไพศาล พร้อมกับที่เรามากลับมาบ้านนะคะกลับมาอยู่บ้าน ตั้งแต่ก่อนไม่มีต้นไม้ตอนนี้คือร่มรื่นแล้ว
โอ้วันนี้มาให้ผู้ใหญ่บ่เลยกำลัง
โอ้ยไหนบอกคือ <laughs> พ่อใหญ่ก็เดี๋ยวก็ทำไม้ให้ โอ้ คนเขาเดินตัวเองขี่รถดูอ่ะ
ตรงที่ให้ผู้ใหญ่อยู่นี่ ไม่มีใครอะไรเลยครับ ไม่มีใครได้อยู่เลย
ไม่มีใครได้อยู่ <laughs> คุณตาคือแบบว่าสิทธิพิเศษนั่นนี่ พระอาจารย์บอกว่าให้อยู่ด้านหน้าเลย ปกติถ้าเป็น คนอื่นนะคะ คือพระอาจารย์จะให้ไปขุดอยู่นู่นด้านล่างนู่นนะด้านหลัง แต่นี้ถือว่าเป็น ช้างในตระกูลของเราใน ครอบครัวของเรา
เพราะว่าของเรานี่คือ
พระอาจารย์ก็เลย
มาแล้วก็ ช่วยเหลือวัดช่วยตลอดเลยนะ
ให้ คุณตา มาอยู่ด้านบนนี้เลยค่ะนี่
มาอยู่ที่หนึ่งเลย
อยู่ที่หนึ่งอยู่ก่อนเขาเลย นี่พันทางนี้นี่นี่นี่แถว
ยังไงไปแล้วรถไปเราจะไปซอยได้บ่
มาหมู หัวกราบคุณตาเลย วันนั้นหมูไม่ได้อยู่นะคะ หมูไปเดินสวนสนามใช่ไหมวันนั้นนะ ขาดเรียนก็ไม่ได้
มาบอกคุณตาเร็ว
ไปมาบอกคุณตาวันนั้นหมูไม่ได้มาบอก ขอบคุณคุณตา ที่สร้าง ทุกอย่างให้กับ ครอบครัวให้กับลูกหลาน
คุณตาเอ้ยวันนี้ลูกหลานเอากล้วยมาให้เด้อ
เอากล้วยโอ้มะพร้าวโอ้
โอ้ พร้าวด้วยนี่ เอามาให้คุณตาเด้อ
มีมีดไหมล่ะ น้อยตา ไปอยู่บนสวงสวรรค์เด้อนี่ทั้งแม่หมีทั้ง
มาดูความสำเร็จของลูกหลานเด้ อ พ่อใหญ่อะไรนะ
พ่อใหญ่ทองเงิน
มากินด้วยกันเด
ทั้งพังพอใจ้
อ
ใครอีกอยู่ตรงนี้
ของตายินชูใจหรืออะไรเนี่ย
ชูใจบ่
ไม่รู้
อ่ะคุณตาเอ้ยมีเพื่อนไม่เงาเลย
โอ้
พ่อใหญ่ทองเงินนี่ก็
รุ่น
รุ่นเดียวโอ้สูสีละอาจจะน้องรุ่นน้องทองเงินในรุ่นน้องคุณตา
โอ้ รุ่นน้อง
พี่ฟิล์มนี่
ปีมากินเด้อ
พี่ฟิล์มตัดหญ้าให้พ่อใหญ่ธงชัยกินด้วยเด้อพี่ฟิล์มเอ้ย
ให้ปลูกให้มันเกิดดีๆเด้อตรงนี้เด้อ
นี่
พ่อใหญ่อยู่ตรงนี้แหละ
บอกพ่อใหญ่ว่าหมู คิดถึงพ่อใหญ่ไหม
คิดถึง
ขอบคุณพ่อใหญ่ว่ะ ก็เขาจะอยู่ในความทรงจำนะคะของครอบครัวเราตลอดไปทำไมไม่จุดธูปด้วยพ่อ มีไฟแช็กไหม
เดี๋ยวเราไปนี่ไปแล้ว สวดให้เราแล้ว
หมดเคราะห์หมดโศกเด้อพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่แก หมด คืออะไรนะหมดอายุไขเนาะ
ใช่ครับ
หมดอายุไข ตรงนี้ก็จะมีช้าง กี่เชือกแล้วตรงนี้
โอ้เจ็บแล้ว
มีพ่อใหญ่ธงชัย พังพอใจ2แม่หมี3ทองเงิน4 5ชูใจ5เชือกแล้วหมู
พ่อใหญ่ไม่เหงาแล้ว
พ่อใหญ่ไม่เหงาหรอก เป็นครอบครัวช้างตรงนี้เลยนะคะเป็นช้าง ของบ้าน พิมานโพนเงินสำโรงเนาะ ส่วนมากก็จะมา ฝังก็ทำพิธีอยู่ที่นี่นะคะนี่ พ่อใหญ่ได้อยู่ก่อนเขาเลยเห็นไหมปกติ ถ้าเป็นเชือกอื่นบ้านอื่นนะพระอาจารย์ก็จะให้ไป อยู่ช่วงด้านหลังนะคะ นางฟ้าเอ้ยนางฟ้าฝากดูแลพ่อใหญ่ด้วยเด้อ ด้านล่างน่าจะพอใจ
อันนี้พอใจไหม
อันนี้อะไรพอใจเหรอ
นี่เขียนป้ายไว้อยู่พอใจ
อ๋อ
ดูใจโบนะ
ชูใจชูใจอันนี้พอใจใช่ไหม โอ้ด้านล่างน่าจะเป็นชูใจ
อาจารย์บอกว่าให้พ่อใหญ่อยู่ก่อนเลยอายุเยอะกว่าเพื่อน
พ่อใหญ่ให้อยู่ก่อนเพื่อนเพราะว่าพ่อใหญ่อายุเยอะกว่าเพื่อน อันนี้ก็ บ้านพ่อใหญ่ทองเงินโอ้บ้านไม่มีอย่างอลังการเลยนุ่น ให้พ่อใหญ่เข้าลมด้วยเด้อ
แต่ยังไม่ได้สร้างบ้านเลย
พ่อใหญ่ทองเงินเออพ่อใหญ่ทองชัยยังไม่มีบ้านอยู่ ก็อาศัยหลบแดดกับหลบฝนกับ แม่หมี พ่อใหญ่ทองเงินเด้อ
อันนั้นชูใจ
อันนี้ชูใจอันนี้ชูใจอยู่ด้านนี้นะคะ พ่อใหญ่ทองเงินนี่แกก็เอาดินมาถมเองนะนี่ เพราะว่าแต่ก่อนมันจะต่ำเนาะ
แต่อยู่นี่
ไม่อยู่ตรงนี้แหละแต่ก่อนมันต่ำเขาถมดิน ให้มันสูง ก็ อาศัย หลบแดดหลบฝนกับแม่หมีกับทองเงินก่อน คุณตา
เดี๋ยวมาสร้างให้พ่อใหญ่
เดี๋ยวลูกหลานจะมาสร้างให้
สร้างให้แน่นอนเลย เรามีมอนได้พ่อใหญ่เดี๋ยวนอนยากลุกยาก
ใช่ต้องมีหมอนให้พ่อใหญ่ด้วย <laughs> พ่อใหญ่ถ้าไม่มีหมอนนอนไม่ได้นะคะ เป็นนางฟ้านางฟ้าอย่าขี้เกียจตัดหญ้าเด้อนางฟ้าเอ้ย
หาคุยแต่ยาไป
ตัดหญ้าให้ช้าง
ฮะอย่าไปเต้นแต่อะไรนะ
อย่าไปเต้นแต่เกาหลี
โคเรียไม่ได้นะ
พี่นางฟ้าบอกพี่ฟิล์มอะหมู ฝากพ่อใหญ่ธงหน่อยเด้อ
นี่ ดูพ่อใหญ่ชมให้ด้วยเด้อ
ฝากพ่อใหญ่ธงด้วยโยนหญ้าให้พ่อใหญ่ธงกินด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแม่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ อยากให้เรา take care หรือ take care เราก็ เข้ามาติดตามรับชมนะคะในช่อง ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองเอ้าอย่าเพิ่งสิครับไหนบอกแม่ก่อน หิวข้าวแล้วนะตอนนี้ <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีคัรับหมู
คร บ